ตันตันตันโอ้ย บุญบานเฮามานี่ได้เปิดจังหน่อยครับผมหาตัวเปิดครับผมหาเปิดกัน
โอ้ยโตแล้วเฮ็ดจังไดก็ได้ดอก
อืม <laughs> แม่นสติมีเกลืออยู่ป่ะครับโอ้เกลือมีอะไรเด้หัวหน้าแน่นอนหัวหน้าแน่นอนครับผมตอนนี้อานามฟังเพลงเก่าๆครับผมสายันสัญญาครับผมคนกับเก่าแน่น้อยหนึ่งคนเครื่องร้อยครับผมมาอ่านฮะ
บ่ไปถือกับชีวิตเจ้าของบ่ค่อยฟังเด้
โอ้แม่นบ่ <laughs>
ฟังแล้วเนี่ยมันยำเขาก็แซ่บ
โอ้ยำยำเขากระแซบอ่าว้าวอิหยังกับมวนว่าซั่นเถาะมื้อนี้
ดีดองดงโอ้ยบ่นำไปดีดองดง
อ่ามันมันบ่แม่นอ่า
บ่ใช่
มันบ่ใช่เนาะโธ่ปลาหน่อยปลาใหญ่ปลากัดครับผม อันไอสลัดเบบี้ไอสลัดเพื่อที่ส่งปลากัดไปขายต่างประเทศครับผมประเทศไทยประเทศลาวประเทศต่างฝรั่งอเมริกาทั่วไปครับผม อันนี้พ่อครัวหัวปลาครับผมนี่บ่แม่นธรรมดาเด้อครับผมนี่เจ้าว่าอันน่ะคนรอคนรอมีแต่ล้างมือกินบ่แม่นครับผม อันนี้ฝีมือแท้ๆอันนี้ยังนี่ครับผมแจ่วยังนี่
ซอสซอสซอส
ซอสนั่นนี่นะ
ซอสกับกุ้ง
ซอสกับกุ้งปลากุ้งมันใหญ่ตัวโมโหลานนะครับผม
ก็ต้อนรับไอ้ วี ไอ พี เพิ่นมาเยี่ยม
แม่นบ่ครับผมอ่าคือพิเศษนะครับผม ขอบอกขอบใจหัวหน้าอาสุธีครับผมสุธีสุดหล่อคนลอยเกินครับผม เดี๋ยวจะมาเขาเบิ่งหน้าเบิ่งตาตอนนี้เบิ่งบักทั่วต้มกันครับผม <laughs> ต้มคนมาหลายครับผมต้มบักทั่วกันสมังมานี่ <laughs> ต้มบักทั่วเพิ่นไปสั่งบักทั่วมาใส่น้อเนี่ยเนาะ
โอ้ตลาดอะไรโอ้
นั่นบ่ครับผม อันนี้อันน่ะหอม หอมหอมบักนาวครับผม อันนี้บ่แม่นอือฮึโดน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 จะนึงครับผมเราสิมาเจอทำมาหาเพราะว่าเพิ่นกะยุ่งงานการแล้วก็
ใส่มือเด้อขออนุญาตใส่มือเด้อ
ทำมาหากินครับผม ครับผมอันนี้เพิ่นอืมได้แล้วครับเออสบายดีครับผมสบายดีนางเอกมาพอดี <laughs> ถ้ากระแลมในเด้อเจ้าเด้อ
Oh, uh, can you can you make sure where the kitchen are clean enough to be alive?
อือฮึ <laughs> Yes, yes, we will. <laughs> Man.
Please do not show them the background of
Uh, no, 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 not some other area. I show only the, the food. <laughs> I show only the shrimp. <laughs> That's good. That's beautiful. Yes. Uh, no, no. This is a make video, YouTube video.
Oh,
No live, no live. Yeah, live cannot fix it.
เพิ่นมีเพิ่นมีแฟนคลับหลายเพิ่นมีเอฟซีหลาย
<laughs> เออแฟนคลับไลน์
เอฟซีหลายเพิ่นก็เลยอยากให้
แม่นเด้อครับผม
เอฟ ซีเบิ่ง
อ่าอยากให้เบิ่งว่าอันน่ะพระเอกรูปหล่อ
chef นะ
อืมแชบอันน่ะ
ก็เชฟนะ
เด้ออย่าไปปล่อยเด้อ
เอ่อ บ่แม่นธรรมดาเนาะน้อง
มามามา
เออ
อ่าเจ้าน้อยจัดการครับผมบัดนี้ตำส้มบักฮุงให้ฟังให้กินว่ามันเป็นจังไดตำส้มเนี่ยเนาะวิธีการตำส้มมันเป็นจังไดตอนนี้เฮามาเบิ่งวิธีการอ่าการทำมาหากินอ่านี่คือกุ้งครับผมสดๆแต่ว่าครกกับสากอยู่นี่ครับผม ขาดครกกับสากบ่ได้ครับผมขาดขาดอันใดอันหนึงก็บ่ work มีแต่สากครกก็บ่ได้
เชิญเชิญเชิญ
อ่าจากนั้นเราไปลองซิมึงครับผมว่าแซ่บขนาดนั้นขนาดเนาะครับผมเอาตำเลยครับผมนี่ท่านมหาสุธีสุดหล่อครับผมอ่าหมูหักแพงท่านมหาอยู่ ร้อยเอ็ดใจดีครับผมมื้อนี้เชิญมาเล่นน้ำเดี๋ยวเรามาลองชิมกันก่อนว่า เอ๊ะมันเป็นจังใดเนาะอันน่ะกุ้งคือใหญ่แท้
โอ้ไปเอากลุ่ม
อ่ากุ้งมันใหญ่มาโตมโหฬารได้ครับผม
ก็แต่ยังไปกินเป็นหมู่อะไรได้
แม่นว่าครับผมเปิดเพลงสายันยังม่วนอีกปาดขักแท้
มามาจอยไป
เชิญครับผมเพิ่นบอกว่าให้มา enjoy ครับผม อืมมีหยังคอยปรึกษากันต่อไปอาสาวสาวแดงครับผม เชิญครับผมคุณนายคุณนายแดง
I'm not, I'm not, I'm not, I'm not.
อ่าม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 าแกะกุ้ง
I have office. Oh, I have office.
แม่นบ่ <laughs> อ่ามามาเชิญครับผม เดี๋ยวล้างมือก่อน ไอ้สลัดเพิ่นไป
เก็บว่ามาเก็บไว้เลย
อ่ามีเดียมซาผมกินหลายบ่ได้เด้อให้เจ้ามันเผ็ดหลายจับอยู่บ่ครับผมอ่าโลดละเผ็ดกับเผ็ดครับผมลองเบิ่งบ่ลองกับบ่ฮู้เอาเผ็ดตามที่เจ้าโลดละครับผม ตามใจเจ้าภาพอือฮึเจ้าคือสิกินเผ็ดพอสมควรแน่เนาะ
โอ้ล่ะบนบนตาบนอะไร
พอสมควรนะ
every day every
<laughs>
กินเฮ็ดตลอดตายดิ
แม่นบ่ครับผม พอสมควรเนาะ
โอ้ยขนาดเขาให้เผ็ดเผ็ดตลอดนั่นแหละ
แม่นบ่ครับผม
He eats spicy, this man.
แม่นบ่ครับผมอ่า
Yes.
อ่า
เขาขันมือแห้งๆเลยออกฮอนเลย
เจ้า หอยมันสิได้เงินบ่ครับผมเนี่ย
ได้แหละถ้าเจ้าก็
ฮะ
พาค่อย
เอาพาไปเสียหัวนะ
กินได้ไหม
หากินได้หรอบ่รอเจ้าแล้วรอรอรอคุณนายแดงรอคุณนายแดงครับผม
Lowering the risk of
แม่บอกคุณนายแดงมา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 
on your list for your
เอาเอาเอาเบียร์มาตำได้แล้วบ่ครับคุณนายแดง
เออโอเค no problem บ่มีเราอยู่บ้านเขา
อ่าฮะเฮ้ยเจ้า เฮ้ยเจ้าสิดองเออ
โอ้ไอ
เออมีหยังดี
เพราะว่าว่าค่อยมีค่อยบ่แม่นมีอย่างนี้ค่อยมีอย่างจะให้เจ้าหาให้ค่อย
อ่านะ เอามาว่ากันหาจริงอาหาร
เพราะว่าค่อยออเดอร์บ่ได้มันสองร้อยกว่า แต่ว่าเจ้า
อ๋อ
always around, maybe you have connection.
อ๋อ maybe maybe เบิ่งนู้มีหยังโอ้ยมีหยังน้อยเนาะมันเสียงอีหยังเนาะมาหลอกปอกแปกเลยเนาะ
ว่าว่าเอามาตำดิ
อันนี้มันตำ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 กระเทียมครับผมนี่กำกระเทียมบักพริกเออเพิ่นเจ้าเฮ็ดตัวเอ่ออีหยังครับผมนี่ตัวหนึ่งตำตำนี่เฮ็ดหยังเนี่ยตำบักหุ่งแม่นบ่ครับผมนี่อ่าเดี๋ยวติดตามกันครับผมยังบ่กินมาครับผมผมสิรอตำบักหุ่งแล้วก็เราค่อยกินน้ำกัน
โนยามาตาดา มันเสียงดังขนาด
มันต้องเบิ่งครับผมวิธีการจะใส่ยังไงครับผมนี่กระเทียมบักพริกบักพริกพอสมควรเพิ่นว่าสั่นเพิ่นว่าเผ็ดบ่เพิ่นถามนะนะผมไอ้ตำอีหยังวะแต่จริงๆเป็นตำบักหุ่งครับผมอ่าตำมะละกอตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะหน่อย เพิ่นเพิ่นอันน่ะซอยเรียบร้อยแล้วครับผมอ่าแผนกซอย
เรียบร้อยแล้ว
อ่าเตรียมพร้อมอืม
แต่ว่า
ฮะ
This is what I really need.
เออว่าจังได
Because ค่อยรู้แล้วว่าเจ้า always around สงสัยว่าสิ
ได้ครับผม
ม
เพราะเพีราะผมบอเบิ่งได้กับเบิ่งให้โอ้ตัวนี้มันเป็นตัวหยังครับผมเนี่ย
มันเป็นเอ่อ
โฟลเดอร์
เอ่อมันเป็น document
อื ม
slot for the document is a catalog.
โอ้โอ้แม่นบ่ครับผมตัวเตรียมมาไว้ใช้งานนั่นนี่นะ
เออ
อืม
ถ้าเป็นว่าอยู่ออฟฟิศเขาบ่เอาอย่างอย่างนะหาให้ได้
เดี๋ยว อ๋อจะ take picture send มาให้ขนาดนี้แล้วผมสิเช็คให้เบิ่งให้
เปิดบ่ได้
อ๋อแก้บอกครับผมแก้ให้นะครับผมมันต้องมีแนวแก้ด้วยครับผม
เปิดแล้วมันขาดกดได้
นี่ได้นี่ได้ครับผมได้แล้วครับผมอยู่พลิกทางมันบล็อกออกเลยครับผมอ่าวันนี้ครับผมตั้งวันนี้ อันนี้คือปลาแดกครับผมปลาแดกปลาร้าปรุงส้มตำอย่างดีครับผม
สองใส่สองอย่างมันนี่ใส่ไม้พิลมพ้ร
โอ อ๋อไม่พี่ลมพรครับผม
แล้วก็พรพิลมไม้
เอา อ่าอันนี้พรพี่ลมไม่อันไม่พี่ลมพรครับผม
Show you.
อ๋อเฮียเฮีย
โอเค
ได้แล้วครับผมได้
จะจะไปพุ่นไอ้ก็สิพอน
โอ้เอาแม่ครับผมมีสองแม่ครัวครับผมพ่อครัวรูปหล่อกับน้องสาวคนงามเพื่อนที่ทอดกุ้งพาสู่กินครับผมกุ้งกุ้งเต้นอันนี้แกงกลางซอยบักเลนครับผมอ่าบักเลนนี่บ่ใส่บ่ได้บ่ครับผมตัดสม
ก็บ่แซ่บเลยเว้ย
สีว่าสวย
โอ้สีบ่สวย สีบ่
ใส่ใส่แล้วมันเป็นตากินเอาไง
อ๋อเป็นแต่กินครับผม
แต่ว่าบ่ใส่แล้วมันบ่เป็นตากิน
อ๋อมันขาดได้ขาดแน่แต่บักเลนมันก็เอ่อเฮ็ดให้มันสมเนาะนะเนาะ
สมนิดหน่อย
อ่าอ่าสมนิดหน่อยจะผสมหลาย
แต่ว่าเพิ่มสีสันหลาย
สีสันนี่มันสำคัญก็คือว่า
กันกับคนว่าใส่ใส่เสื้อนะบ่งาม
อ๋อบ่ใส่เสื้อใส่ผ้ามันงามว่าซั่นนะครับผมอ๋อ
มันบ่งามเออ ปล่อยคนโลนบ่เป็นตะเบิกบ่เป็นเด็กน้อย
เป็นจังซั่นครับผมอ๋อ <laughs> ผู้เฒ่าเป็นตาสั่งเด็กก็รู้ว่าอันน่ะเด็กน้อยไปขึ้นต้นไม้มันเนี่ยนะอันน่ะพ่อตู่เพิ่นว่าเอาเงินไปซื้อมีโกนบ่แม่นว่าเอาเงินไปซื้อหยังก็ซื้อกางเกงในใส่ <laughs> ผู้เฒ่าขึ้นต้นไม้บ่ได้ครับผมไปซื้อมีดโกน
แน่นอน
<laughs> โอ้ยก็นายอันนี้ใส่ไปแล้วครับผมน้ำปลาต้นนี้ยังครับผมแป้งนัวบ่ครับนั่นเข้าไปแล้วน้ำปลาแซ่บครับผมอันนี้ปลาแดกนี่ครับบ่ได้ครับผม
ตามแบบพี่ใหม่นิดนึง
อ่าพี่ใหม่พี่ใหม่ร้องเพลงกับมนต์ครับผมปลาแดกกระแซ่บ
เลย
<laughs> หน้าใส่ไปละสองจั่ว
ตัว
นัวครับผมนัวแซ่บนัวความความต่างกันจังไดครับตัวนั้นกับตัวนี้ครับผมมันติดเข้ม
ตัวนี้เข้มนิดนึงตัวนี้เปรี้ยวนิดนึง
เอาเข้มนิดนึง โอ้ตัวนี้ที่มีมะขามบ่ครับผม
ใส่ยางละสองครับใส่ยางละสอง
อ๋อยาละสองซ้อนครับผมอันนี้อันให้
แต่ว่าจัดพิเศษ
พี่น้องได้มาเฮียนครับผมจะพิเศษว่าอ่าผู้ที่บ่ฮู้จักเฮ็ดอาหารคือเขาหน่อยต้องมาเฮียนกับอาจารย์ใหญ่ครับผมวิธีการเพิ่นเพิ่นก็สิใส่
เก่งตัวแนวบ่เปลี่ยนนั่นเก่งตัวแนวบ่เก่ง
<laughs> บ่อยากว่าอ่าเก่งแนวอย่างอื่นครับผมแต่ว่าบักนาวนี่คักหลายครับผมใส่พอสมควรแล้วแต่เฮามักเนาะครับผมใส่ครึ่งหน่วยบ่ครับผมมึง
โอ้มันเปรี้ยว มามักแล้วก็ ตำเครื่องก่อน
ตามเครื่องก่อนครับผมอ่า
ครบไปละ
ครับผม
ครบไปเครื่องครบยัง
แล้วเด้ ใส่แล้วเด้ใส่รู้สึกว่าปลาแดกปลาร้าบักนาวเลยเด้ครับผมน้ำปลาน้ำตาลย่างเลยครับผมเห็นแต่ใส่อันนะ
ปลาน้ำปลาน้ำตาลใส่แล้ว ใส่แล้วน้ำปลาใส่แล้ว ตามใส่แล้ว
อ๋อนี่นี่น้ำตาลป่ะครับผมนะโอ
แป้งนัวบ่ใส่ครับ
้โอ้สูตรนี้แบบ healthy ครับผม บ่ใส่แป้งนัวครับผมใส่น้ำตาลแทนอ่าปลาแดกก็ใส่ปลาแดกยังดีครับผมนะ อ่าเอาเอาบักฮุงใส่เลยครับผมเนี่ยของแท้เลยครับผมบักฮุงเพิ่นบักฮุงสดๆจากต้นครับผม อ่า
นี่บ่
อ่ามา
นี่เด้
อ่ายิงเทิงคุณปะครับผมโอ้น้ำมันครับผมน้ำมัน
บ่ไปแล้วบ่
อ่าตามมาเลยบัดนี้ตามมันยอกยกยกยกครับผมยกยก
เทไป นี่นี่คกละ
พกเท่าไหร่ครับผม
คกละคกละยี่สิบอยู่บ้านเฮา
อ๋ออยู่บ้านห้านะซอยยี่สิบ
เอ่ออยู่กรุงเทพคกละห้าสิบ
ผม โอ้ อันน่ะอยู่ภาคอีสานนะนะผมไปเห็นงานงานอันน่ะหนังงานละครงานวัดงานอย่างมีแต่ขนมเนี่ยแหละครับผมตำบักหุ่ง <laughs> อาหารอ่าอาหารอ่าสุดยอดเลยตรงนี้ว่าจะไปงานไปบุญวัดบุญว่าแล้วก็มีแต่บักหุ่งแล้วครับผม เออบ่ผิดหวังบักหุ่งบ้านเฮาก็เผ็ดเผ็ดจะหน่อย อ่า ได้ฟังเพลงสายัณห์นะครับผมแล้วก็มา
พาลงทงลงทาไป
พาลงทงลงทา อ่าสุดยอดครับผม
เป็นไดสีสันเป็นได
สวยงามครับผมสวยงามอีหลี
กินให้หมดเด้อค่อยกลับไปใส่ต่อค่อยไปเด้อ
อ่าต้องมีแห้งเอา
สิไปไส
อ๋อ
สิไปเมลซีบ่
เออหัวมีอย่างอยู่แล้วบ้านนี้มีที่น้องสาว
ก็
น้องสาวนั่นนะ
ให้เสี่ยวเฮ็ด baby shower เด้
นั่นบอกโอ้
แซ่บแซ่บแซ่บมามามาไปไป
อ่าเส้นได้แล้วครับผมเส้นได้แล้วครับผม
ไปไป
เส้นได้แล้วบอกเส้นได้แล้วอ๋อใช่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 
บ่เผ็ดบ่เผ็ดบ่เผ็ดอ๋อจัดการ
อ๋อ อ๋อซ่อนซ่อนซ่อนเขาซ่อนนะครับผม